มาทำอะไรนะ
ซื้อเนื้อ
ไปทำอะไร
ไปซอยจุ
โอ้ซอยจุ <laughs> พามาดูร้านเนื้อดั้งเดิมของบ้านหนองฮี
ร้านยา
ร้านยายเพียรครับร้านยายเพียร เอา ครึ่งโลครับ นี่ครับเปิดขายอยู่ตั้งแต่สมัยโดนแล้วล่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงทางไปบ้านหัวนา
ใช่ใกล้ใกล้
ขายทุกมือนั่นป่ะครับเนี่ย
ใกล้
ขายทุกมือ
ๆเวอร์
โอ้ผุนเบิ่งครับเนี่ยใส่นี่ไว้
นี่จะเสียบคักเนี่ย
<laughs> ขายทุกวัน ตอนเริ่มขายใหม่ๆตอนนั้นเริ่มขายกิโลจากบาทครับตอนนั้น
60 บาท
โอ้เริ่มขายตั้งแต่สมัยกิโลแล้ว60 บาทครับพศใดเนาะจำได้วะ
โอ้ยหลาย
<laughs> แต่โดนๆบุญเจ
โดนไป
ตั้งแต่โลละ60 บาท สมัยก่อนขายเองบ่
แม่น
ได้แล้ว
ค่ะเอง
จักบาทครับเนี่ย
155
155โซดา